สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนักปั่นทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์ตจากทีมเทคนิคนะครับสำหรับช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ในวันที่ 24 และ 25 กุมภาพันธ์นะครับ เราจะมีการจัดงาน Shimano Blue Race นะครับ ซึ่งในงานเนี่ยมันจะเป็นการปั่นที่ค่อนข้างไกลนะครับ ก็ 110 กิโลเมตรกับ 60 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเนี้ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้พกอะไรหรือ มีปัญหาขึ้นระหว่างทางนะครับ เราก็จะมีรถ service นะครับคอยให้บริการนะครับ แล้วก็มีบริการ Neutral Service นะครับ เตรียมรถเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะลงปั่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหตุไม่คาดคิดนะครับ หรือมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะทำให้เพื่อนๆปั่นไม่จบนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราจะมีรถเนี่ยคอยให้บริการนำเพื่อนๆมาถึงจุดสตาร์ทนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับที่ชอบปั่นไกลนะครับ ออกทริปด้วยจักรยานนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็จะไม่มีรถ service คอยให้บริการเพื่อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำว่า ปั่นไกลควรมีอะไรติดตัวนะครับ นอกจากรถเพื่อนๆนะครับจะพร้อมในการออกทริปแล้วนะครับ ร่างกายของเพื่อนๆเองก็ต้องแข็งแกร่งพอที่จะจบทริปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ระหว่างการปั่นเลยก็คือน้ำครับผม การขาดน้ำระหว่างการปั่นเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะหน้ามืดเป็นลมหรือหมดสติได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจำเป็นในการปั่นจักรยานมากๆนะครับ เพื่อนๆควรที่จะเตรียมตัวเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นส่วนของสูบพกพานะครับ ซึ่งสูบพกพาเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายแบบนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้งานนะครับ อย่างอันเล็กหน่อยนะครับ เพื่อนๆที่ปั่นเสือหมอบก็พกอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วก็เหมาะกับรถมากกว่านะครับ หรือเพื่อนๆที่เน้นปั่นจักรยาน touring นะครับ มีกระเป๋าใบใหญ่หน่อยก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับนอกจากสูบแล้วนะครับ ในบางครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องงัดยางออกมาปะยางนะครับ หรือเปลี่ยนยางนะครับ ในกรณีที่ยางเพื่อนๆเสียหายจนไม่สามารถปะได้นะครับ แน่นอนว่ายังไงก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ยางเพื่อนๆเนี่ยเหยียบอะไรบางอย่างของมีคมอะไรครับขาดแตกจนไม่สามารถปะได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับระหว่างที่เพื่อนๆปั่นทางไกลนะครับ มันก็อาจจะมีแรงสั่นสะเทือน หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เพื่อนๆไปพิงรถรถล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำให้ตัว stem นะครับคอแฮนด์หลักอานอะไรของเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ มีการน็อตมีการคลายตัวนะครับ แล้วก็ควรจะมีเครื่องมือพกพาส่วนนี้นะครับ ไว้แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยนะครับ กรณีที่ หลักอานรูดหรือตัวแฮนด์เนี่ยเกิดอาการบิดหมุนได้นะครับ ซึ่งจะอันตรายตอนปั่นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อน ปั่นไปหาร้านจักรยานใกล้ใกล้จุดที่เพื่อนๆปั่นอยู่เพื่อแก้ไขปัญหานะครับ สุดท้ายครับของเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกระเป๋านะครับไว้ใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าใต้หลักอานนะครับ ซึ่งรถเสือหมอบทั่วๆไปเนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะสมนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ก็มีขนาดที่พอเหมาะนะครับในการพกเครื่องมือนะครับ สามารถใส่ยางในนะครับ เครื่องมือพกบางตัวตัวนี้ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็แล้วยางในนี้ก็มีทริคนิดนึงนะครับ ก็คือแกะเอาตัวยางภายในออกก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีพื้นที่ว่างในการเก็บของมากขึ้นนะครับ ส่วนสูบนี้ยึดเฟรมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับการแนะนำเบื้องต้นในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับปั่นจักรยานอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมพกพาเครื่องมือต่างๆนะครับเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะสามารถปั่นได้จนจบทริปครับผม งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในวันงาน Shimano Blue Race ครับ